บัตรประชารัฐนะครับ ก็ถือที่มีความประสงค์นะครับ อยากจะมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกผู้ทุกคน อ้ายชายเจ้านายน้องนุ่งครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็มากินลาบนำกันนะครับ
สวัสดีช่วง
มื้อนี้ก็ประกาศนะครับเนาะ
นะครับ
กินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ ซอยจุ๊คือเก่าครับ มีตับก็มีนะครับ แล้วมีเนื้อนะครับ 30 กีบนะครับ แล้วก็มีไส้อ่อนนะครับผม
นะครับ
ลาบครับ ลาบ
ผู้ที่มีบัตรประชารัฐนะครับ
ลาบแซ่บๆ มาครับ ลุยนำกันเลยครับผม
บัตรคนจนนะครับ
บ่ต้องเว้าหลายความนะครับ
ตอนนี้ก็มีหน่วยบริการ
ใส่ตับก่อนเลย
นะครับ มา
ฟังผู้ใหญ่บ้านประกาศไปนำ กินไปนำนะครับ
ให้บริการนะครับ รูดบัตรประชารัฐ เกี่ยวกับค่าแก๊สหุงต้มนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี่น้องผู้ที่มีบัตรประชารัฐเด้อครับเด้อ นะครับ ได้รับ
โอ้
บัตรประชารัฐนะครับ ก็ถือที่มีความประสงค์นะครับ อยากจะมารูดค่าหุงต้มนะครับ ค่าแก๊สหุงต้ม ตอนนี้นะครับก็รถบริการเพิ่นก็มาอยู่กลางบ้านนะครับ อยู่หน้าที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ผู้ที่มีความประสงค์อยากจะมารูดนะครับ บัตรประชารัฐค่าแก๊สหุงต้ม ที่ยังบ่ทันได้รูด ยังบ่ทันได้ใช้สิทธิ์นะครับ ก็สามารถมาใช้สิทธิ์ได้ตอนนี้นะครับเด้อ เพิ่นก็รออยู่กลางบ้านนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ผู้ที่ยังบ่ทันใช้สิทธิ์ค่าแก๊สหุงต้มนะครับ ที่มีบัตรประชารัฐนะครับ ถ้ามีความประสงค์อยากจะรูดมาตอนนี้เลยนะครับเด้อ นะครับ เพิ่นก็จอดรถรออยู่กลางบ้านนะครับ ครับ ก็บอกต่อๆ กันไปนะครับ หวังว่าคงจะได้ยินทั่วถึง สำหรับช่วงนี้ ผมก็มีเรื่องนำเรียนประชาสัมพันธ์ แจ้งให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพียงส่ำนี้ ขอกราบสวัสดีครับ
มาครับ แซ่บๆ นำกันครับผม ขออภัยผู้กินดิบเด้อครับเด้อ ขออนุญาตใส่มือแบบนี้เด้อครับ แจ่วขมๆ อำลำนะครับ แจ่วเพี้ยนะครับผม